เนื้อหาแล้วก็จังหวะของเกมค่ะ เขาจะพยายามดึงให้เรา เนี่ยกลับไปสู่หนังสยองขวัญใน
Everything will be all right, I promise.
ยุค
I won't let anything bad happen to you.
80 ถึง 90 ค่ะ อย่าง สครีม หรือ เท๊กซัส เชนซอว์ อะไรแบบนี้ ภาพและจังหวะการเล่นกับความเจ็บปวดแบบสมชื่อจริงๆเลยค่ะ จังหวะเร่งเนี่ยให้ผู้เล่นเนี่ยตื่นเต้นก็ทำได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางช่วงของเกมเนี่ยอาจจะมีผ่อนลงไปบ้าง แบบอาจจะหลงทางงงทางอย่างเกาลัด
What the hell is going on here?
เป็นต้นค่ะ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึง Tormented Souls รีวิวเกม Tormented Souls บนเครื่อง Nintendo Switch 2022 จ้า เกาลัดนะคะให้ชื่อหัวข้อเลยนะคะว่าทรมานอย่างสาหัสทั้งตัวละครในเกมและคนเล่นค่ะ
I feel something lurking around in the dark.
Tormented Souls นะคะก็เป็นเกมสยองขวัญแบบคลาสสิกอะค่ะ ถ้าให้นึกถึงเกมนี้เนี่ยจะพาเราเนี่ยกลับไปได้อารมณ์ในการเล่นเหมือนเราเนี่ยได้เล่น Resident Evil ในภาคสมัยก่อน หรือว่า Silent Hill หรือแม้แต่ว่า Alone in the Dark ก็ตามค่ะ ถึงแม้จะเป็นการพยายามดำเนินเกมตาม 3 เกมที่บอกมานะคะ Tormented Souls เนี่ยก็ยังทำออกมาได้ถือว่าดีแล้วก็มีความเป็นเฉพาะตัว ทำออกมาได้โอเคด้วยนะคะ เรื่องเล่าเนี่ยเขาจะเล่าไปถึงแคโรไลน์วอลเกอร์ค่ะ นักข่าวสาวที่ต้องมาตามหาปริศนาของฝาแฝดค่ะ พอเปิดเกมปุ๊บเนี่ยโอ้โห คือตัวละครตาบอดก่อนเลยหนึ่งข้างนะคะ เป็นเกมเหมือนเกมที่แบบพยายามกดดันผู้เล่นนะคะ ให้รู้ถึงความอันตรายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในโรงแรมนะคะ เนื้อหาแล้วก็จังหวะของเกมค่ะ เขาจะพยายามดึงให้เราเนี่ยกลับไปสู่หนังสยองขวัญในยุค 80 ถึง 90 ค่ะ อย่าง สครีม หรือ เท๊กซัส เชนซอว์ อะไรแบบนี้ ภาพและจังหวะการเล่นกับความเจ็บปวดแบบสมชื่อจริงๆเลยค่ะ จังหวะเร่งเนี่ยให้ผู้เล่นเนี่ยตื่นเต้นก็ทำได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางช่วงของเกมเนี่ยอาจจะมีผ่อนลงไปบ้าง แบบอาจจะหลงทางงงทางอย่างเกาลัดเป็นต้นค่ะ ในการเล่นและการเล่าเรื่องราวทั้งเกมนะคะ ก็จะอยู่ในสถานที่เดียวคือโรงแรมค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ปิด ส่วนนี้นะคะก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกบีบคั้นมากๆนะคะ เมื่อเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะพบว่าเราเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วก็วนไปวนมาในสถานที่เดิมๆอ่ะท่ามกลางตัวอะไรก็ไม่รู้ที่จะออกมาตุ้งแช่เมื่อไหร่ก็ได้อะไรแบบเนี้ย แถมมุมกล้องเนี่ยก็ค่อนข้างแคบนะคะ แล้วก็องค์ประกอบในฉากเนี่ยทำให้พื้นที่ในการหนีเนี่ยมันก็แคบลงไปอีกค่ะ จุดเด่นอีกอย่างของเกมนี้ก็คือปริศนานะคะ มีรูปแบบการเล่นในส่วนของการแก้ปริศนาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ดีมากนะคะ แล้วก็ปริศนาในเกมเนี่ยคือมันเยอะมากจริงๆอะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือความยากค่ะ เกมนี้มีความยากในระดับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ ศัตรูเนี่ยอึดมาก กระสุนก็ให้น้อย กระสุนมีจำกัดด้วย เซฟก็มีจำกัดนะคะ ปริศนาบางจุดเนี่ยก็ยากมาก แล้วก็การเล่นแบบผ่านแบบว่าเนื้อเรื่องเนี่ยก็ต้องคอยอ่านและสังเกตดีๆ ถ้าแบบ ไม่สังเกตดีๆเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยทำไม เราแบบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยงงติดอยู่ ถ้าเราไม่ได้ดูไกด์หรือมีบทสรุปนะ เราจะวิ่งวนไปมาแล้วก็ผ่านลำบากมากๆนะคะ แถมพานจะตายเอาอย่างทรมานอย่างแสนสาหัสอีกด้วยค่ะ
มีตัวอะไรนะ
Tormented Souls นะคะ ก็จัดว่าเป็นเกมสยองขวัญที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ก็ไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง Resident Evil หรือ Silent Hill เลยค่ะ คะแนนโดยเกาลัดนะคะ คือความสุข คือ <laughs> ความสนุกเนี่ยให้8เต็ม10นะ คือจัดว่าดีแล้วก็สร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ก็มีตื่นเต้นแล้วก็กดดันในทุกสถานการณ์ แม้ว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะยากไปนิดก็ตาม ระบบการเล่นให้8เต็ม10ค่ะ ระบบการเล่นโดยรวมเนี่ยเกมก็ทำออกมาได้ดี มันก็คือเกมสยองขวัญแบบเหมือนอยู่ในยุค 90 นะคะ แต่ก็มีลูกเล่นที่มันเพิ่มมากขึ้น ชิ้นส่วนของปริศนาเนี่ยก็มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ ความยากให้9เต็ม10ค่ะ ทุกอย่างถูกควบคุมโดยเกมทั้งหมดเลยค่ะ เหมือนถ้าเราเนี่ยทะเลอะทะล่าไปอยู่ในอันตรายเองอะค่ะ ทั้งการจำกัดจำนวนการเซฟ ศัตรูก็เก่งมาก ถึกมาก ปริศนาเนี่ยก็ยากด้วยนะคะ การหาทางต่อไปเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกยากลำบากมาก เรียกได้ว่าทรมานอย่างแสนสาหัสจริงๆค่ะ เนื้อหาให้7เต็ม10นะคะ เนื้อหาในเกมนะคะอยู่ในระดับธรรมดา เล่าเรื่องไปเรื่อยๆ ค่อยๆ คลายปม ส่วนที่เจ๋งก็คือก็มีการหักมุมตอนจบด้วยนะคะ ความคุ้มค่าให้8เต็ม10ค่ะ คือสำหรับคอเกมสยองขวัญเนี่ย เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะ เล่นแล้วก็ได้อารมณ์เก่าๆ วันที่เราเคยเล่นเกมสยองบน PlayStation 1 อะไรแบบนี้ โดยรวมนะคะ Goulud ให้เกมนี้8นะ คือเกมเนี่ยมันก็มีดีเกือบทุกอย่างค่ะ ก็เล่นแล้วก็ตื่นเต้น กลัวจะตายแบบห้องต่อห้องเลยค่ะ ยิ่งเกมในเจนปัจจุบันนะคะ ก็หาเกมแบบนี้เนี่ยได้ยากมากขึ้นทุกที ถ้าใครเนี่ยคิดถึงความสยองขวัญแบบคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็นบทองค์ประกอบการเล่าเรื่องหรือระบบการเล่น เกมนี้นะคะตอบโจทย์เลย ถ้าคุณเนี่ยทนความยากของมันไหวค่ะ เกร็ดเพิ่มเติมค่ะ Tormented Souls เนี่ยเขาจะมีฉากจบ 3 แบบนะคะ คือมีแบบที่ดีที่สุดค่ะ ก็จะลืมเรื่องเลวร้ายทั้งหมด แล้วก็จะสามารถพาฝาแฝดเนี่ยหนีแบบกลาง ก็จะรู้สึกผิดค่ะ คาโรไลน์ก็จะหนีออกจากโรงแรมได้ แต่ก็ช่วยฝาแฝดไม่ได้ค่ะ แล้วก็แบบเลวร้ายที่สุดสวยที่สุด แคโรไลน์เนี่ยก็จะติดอยู่ในโรงแรมกับฝาแฝดแล้วก็ทรมานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เกมอย่างยาก
Anna, I'm aware that my actions were wrong. Once you find out the truth, I hope you can forgive me. Anna.
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนเราก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Am I going insane?